สวัสดีค่ะ คุณครูวานะคะ คุณครูเทวาหุ่มดา สอนอยู่ระดับชั้นอนุบาลสองนะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแบบเรียนเลขคณิตอนุบาลสอง เราเจอกันวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคม เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆหยิบหนังสือแบบเรียนเลขคณิตนะคะ แล้วก็ดินสอยางลบให้พร้อมนะคะ พร้อมแล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่สี่นะคะ หน้าที่สี่ คำสั่ง นับจำนวนภาพแล้วเติมตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆมานับภาพกัน มาดู ข้อที่หนึ่ง เป็นภาพของของม้า ม้ามีกี่ตัวคะ มีหนึ่งตัวใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ มาดูภาพต่อไปเป็นภาพของช้าง ช้างมีกี่ตัวคะเด็กๆ มีหนึ่งตัว หนึ่งตัวใช่ไหมคะ ก็เขียนเลขหนึ่งลงไปนะคะ ต่อไปเป็นภาพของกวาง กวางมีกี่ตัวคะ ช่วยกันนับ หนึ่งตัว หนึ่งตัว เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งลงไปนะคะ มาดูภาพต่อไปเป็นภาพของหมู หมูมีหนึ่งตัวใช่ไหมคะ ก็เขียนเลขหนึ่งลงไปนะคะ ต่อไปเป็นภาพของสุนัข สุนัขมีหนึ่งตัวใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มาดูภาพของเสือดาว เสือดาวมีหนึ่งตัวใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆ มาดูภาพต่อไป เป็นภาพของวัว วัวมีหนึ่งตัว เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งลงไปนะคะ มาดูภาพต่อไปเป็นภาพของแม่ไก่ แม่ไก่มีกี่ตัวคะ มีหนึ่งตัว เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นภาพสุดท้าย ภาพของกระต่าย กระต่ายมีกี่ตัวคะ กระต่ายมีหนึ่งตัว เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งนะคะ คุณครูก็ได้สอนการนับภาพ แล้วเติมจำนวนได้ครบถูกต้องแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ